แล้วก็บอสโจครับ กีฬาอุ๋งอิ๋งครับ วันนี้มาไหว้หลวงปู่ใหญ่ครับ ของผู้ชมเคยมาสิวันนี้เลยสิ สาวหน่อยเฮา ปีแรกกันบ่ กีฬามาขายบัตรการกุศลช่วยวัดนะครับ วันนี้
เชิญเลยนะคะถ่ายรูปเลยเป็นบัตรปักเปานะคะ ค่ะ ถ่ายรูปไหมคะ อะไรไม่รับเชิญเลยค่ะอังเปาหลวงพ่อปู่ด้านนี้นะคะ200 บาทรับเป็นอังเปานะถ่ายรูปได้นะคะมาเชิญเลยค่ะแม่จ๋า200ค่ะรับเลยค่ะ
อุ๋งอิ๋งมาขายบัตรซอยทางวัดเพิ่นครับพี่น้องครับวัดละ200ครับการกุศล นะครับร่วมทำบุญกับ
รถจอดไกลบอ
ฮะ
รถจอดไกลบอ
ไกลมาก
เอาไปนำเด้อเพราะคนหลายจะไม่ได้เอามาเซฟมา เนี่ย
คนมาถ่ายรูปเกือบ ย่างบักคักเลยครับพี่น้องครับ ทางเวที
เชิญเลยค่ะ200นะคะลอตเตอรี่ ถ่ายรูปได้นะคะ200ค่ะ200อังเปา มาร่วมถ่ายรูปกับน้องได้นะคะมารับอังเปาลอตเตอรี่กับน้องนะลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาร่วมทำบุญอั่งเปานะครับกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ200 บาท
ซีขอลายเซ็นอีหลาครับพี่น้องครับ
อ้าวมาอีกแล้วตามมาน้องอุ๋งอิ๋ง เอามากันเร็วน้องอุ๋งอิ๋ง เมื่อกี้นี้ตาว่าสวยแล้วแต่ยังสวยสู้ตอนนี้ไม่ได้ อ๋อเดี๋ยว
หลวงปู่ใหญ่วัดโกกาก
มา200 บาทเอาถ่ายรูปคู่กับน้องเลย โอ้โห200 บาทมีสิ่งสูงมาไหมเอามา เข้าแถวมา น้องอุ้งมาตามนัดน่ารักมาก เอาถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวตัวลอตเตอรี่หมดเมื่อกี้เราตกลงเรามาจ่ายตังค์ไปแล้วนะ ถ่ายหน่อยให้ถ่ายก่อนเร็ว ถ่ายหน่อยเร็ว น้องถ่ายด้วย ได้ซื้อลอตเตอรี่หรือยังเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง น้องนี่มา เดี๋ยว ใบนี้ของพี่ ตอนนี้ใบนี้ของผมนะเดี๋ยวไม่ได้ผม อีกใบหนึ่งน้องอีกใบหนึ่งมาอีกผมก็ฝากเขาให้ตังค์ไปแล้ว ถ่ายรูปหน่อยครับ โอ้ยน่ารักมากเอาละ ของผมนะ ได้ไปจ่าย จ่ายตังค์ไปแล้ว เอา กำลังจะเรียกอยู่ มาเองใช่ไหมนี่เขาทักไอ้น้องอุ้งอิงมากเมื่อกี้บอกเอาลอตเตอรี่หนึ่งใบแล้วเอาให้โชคดีรวยๆแล้วเอามาดูก่อนเอา ดูสิ น้องอุ้งอิงน่ารักมาก น้องอุ้งอิงเอามาเร็ว200 บาทจ้า รายได้สร้างอุโบสถของพ่อปู่วัดโกกา นี่เห็นไหมเห็นไหมเร็ว ไป200 บาทเร็ว เอา คนไหนเข้ามาเอาเร็ว มาเร็วน้องอุ้งอิง แล้วเดี๋ยว ไปไหว้หลวงปู่ด้วยนะน้องอุ้งอิงเดี๋ยวเตรียมตัวไปไหว้หลวงปู่ด้วยใช่ไหม เอาได้แล้วเหรอโอ้ ไอ้รออยู่ว่าน้องอุ้งอิงมาบอกว่าไหว้หลวงพ่อปู่ เอามา
200เหรอ
เอามาเร็วเร็วคนไหนเร็วมาทำบุญสร้างอุโบสถ200 บาทน้ำเปล่า
โอ้ยขายไปไหนใช้อย่างหวัง
นี่ และแม่กระทะกับน้องอุ้งอิงได้จับมือด้วย เห็นไหม น้องอุ้งอิง
อ้าวการใช้ยืมมาเนี่ย
นะ สาวน้อยน่ารักนะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอุ้งอิงเร็วสาวน้อยเพชรบ้านแพงเร็ว โอ้โห
ว่านี่คือหยังเนี่ย
มาก่อนนี้น้องอุ้งอิงเนี่ย
อุ๋งเอิง
นะก็เป็น
อุ๋งเอิงเพื่อนให้เอาไปใส่นี่
นักร้องธรรมดาธรรมดา
ลอตเตอรี่นะเนี่ย
เป็นคนง่าย
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อลอตเตอรี่
ๆไม่มีถือตัวเลยสมัยก่อนเป็นนักร้องออกไปงานโน้นงานนี้เดี๋ยวนี้น้องอุ้งอิงกลายเป็นมีชื่อเสียงเพราะน้องอิงเป็น
โอ้ยอีหล่าให้โชคตัวใดเนาะนี่ 200 บาทได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งครับพี่น้องได้โชคได้ลาภครีับ
นักร้องที่ใจด นะและน่ารักและใจบุญด้วยบอกวันนี้
เอา เดี๋ยวสิหามาเดียวสิพาไปรุ่นครับว่าได้ตัวใด
มามีส่วนร่วมนะวัดโกกากเนี่ย คณะกรรมการก็มาพิจารณาสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้เป็นพิเศษเลยนะ
ตัวไหน
พิเศษเลยนะ
เจ้าต้องแบ่งข่อยเด้เจ้ายืมเงินข่อย100อ่ะ
200 บาท
ฮะ
เจ้าต้องแบ่งข่อย
ถ่ายรูปด้วยหัวก็
ว่าจะให้เจ้าอยู่ร้อยหนึ่ง
ถ่ายรูปมา
เจ้าได้เลขยัง
บ่ได้เบิ่ง
เร็ว
เดี๋ยวจะเบิ่งเนาะ
มาเลยมา200 บาทใส่นี่ โอเค
บ่สิไปลอยเบิ่งผู้เดียวหลวงปู่ใหญ่เราสิ
อ่ะ สองมาคู่กับน้องอุ้งอิงหน่อย โอ้โหดูสิ เอามาจะขายข้าวขายไหนขายมา
ได้โชคได้ลาภน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้อีหลามา
เอามาถ่ายรูป อ้าวให้เลยเหรอโอ้
ขายบัตรการกุศลครับได้ซ่องสีชมพูเป็นลอตเตอรี่ครับพี่น้องครับ
ไม่จะมาถ่ายรูป
ผู้ใดสีโชคสีมานนะครับ
เอามาเร็ว 200 บาทเร็ว
เข้ามาเลยถ่ายรูปได้นะคะถ่ายรูปได้นะคะ
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม ใครจะถ่ายรูปบ้างมาเร็ว200 บาทเร็ว เร็ว
พอได้แล้วสองอัน
อังเปา200 บาทได้ถ่ายรูปคู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเร็ว
หลวงพ่อปู่ให้โชคนะครับ
เร็วคนไหนเอามาเลยมาเลย
มาเฮ็ดบุญน้ำอุ๋งอิ๋งนะครับเด้ อ
เอาตอนแรกก็เอาไปเลยเดียว
เอาคนไหนคนไหน จะถ่ายรูปคู่มาเลยจ้าเร็ว200 บาทเอาเสียใหญ่เสียใหญ่เสียใหญ่นี่ มาต้องชอบพิญโย เจริญนี่เสียใหญ่นะนี่นะวันนี้เสียใหญ่เป็นน้องชายของเจพิญโย อ๋อ1,000เลยเห็นไหมเสียใหญ่เอาถ่ายรูปคู่หน่อย ถ่ายรูปเลย เอา ถ่ายรูปก่อน เอา ได้เดี๋ยวส่งมา ดูดินี่ถ่ายรูปคู่กันน้องอุ้งอิงหน่อยน้องอิงจับมือสักนิดได้ไหมคนที่เป็นคนไม่เคยจับมือใครนะคนนี้เสียใหญ่ไม่ได้อ้าวโอ้ มา ขอให้รวยแล้วรวยอีกเนี่ยเสียใหญ่คนนี้นะสวัสดีจ้านะ เป็นกรรมการด้วยกันเอามาเสียจ้าเอา200 บาทแล้วมา นี่กำลังอยู่ในอุโบสถแผนกดอกไม้ธูปเทียนอยู่ไม่ได้เขาบอกว่าใจรักน้องอุ้งอิงมานานแล้วไม่มีโอกาสได้สัมผัสตัวเป็น เอาก่อนลูก ถ่ายรูปยังมีกล้องมาไหมเอามีแล้วอ่ะเอาเลยปุ๊บ นี่น้องอุ้งอิงน่ารักใจดีใจบุญด้วยนะ ขอให้น้องอุ้งอิงเนี่ยดังตลอดทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะหลวงพ่อปู่วิญญาณที่วิญญาณพิสิทธิ์เนี่ย น้องอุ้งอิงและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแบบนี้หลวงพ่อปู่หลวงปู่กลับจะอำนวยอวยพรให้น้องอิงและทีมงาน